ทั้งสามพระองค์ที่ได้อุบัติขึ้นแล้วในโลกนี้ ทุกๆพระองค์จะให้นำพระบรมสารีริกธาตุของพระองค์มาประดิษฐานไว้ณภูกำพร้าแห่งนี้ ในศาสนาของพระพุทธเจ้านามว่าพระพุทธโคดมก็เช่นเดียวกัน พระองค์ก็ทรงมีพระพุทธดำริที่จะนำพระอุรังคธาตุขึ้นมาประดิษฐานไว้ณภูกำพร้าอันเป็นที่ตั้งขององค์พระธาตุพนมเช่นเดียวกัน นี่คือความเป็นมาของพระอุรังคธาตุและการเสด็จมาของพระอุรังคธาตุอยู่แดนดินถิ่นที่ตั้งขององค์พระธาตุพนมปัจจุบัน และเป็นความเชื่อความศรัทธาของเหล่าพี่น้องพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ที่จะได้มาถวายสักการะบูชาต่อองค์พระธาตุในวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสามของทุกปี สำหรับในขณะนี้พระเดชพระคุณองค์แสดงพระธรรมเทศนา คือพระเดชพระคุณพระเทพ วชิรวาทีผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดประยุรวงศาวาสกรุงเทพมหานคร ได้ เดินทางมาถึงบริเวณมณฑลพิธีแห่งนี้เป็นที่เรียบร้อย ขอถวายการต้อนรับพระเดชพระคุณด้วยความเคารพอย่างสูง
มาเก็บภาพมุมรับรองด้วย มาเร็วเราจะถ่ายให้ มาไม่เอาทีละคนก่อนไหมทีละคนก่อนเนาะ ใช่ค่ะ
ขอถวายความเคารพ พระเดชพระคุณพระธรรมวชิรโสภณ ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคสี่เจ้าวาดวัดพระธาตุพนมวรมหาวิหาร ที่เคารพอย่างสูง กราบนมัสการพระเดชพระคุณพระเทพวชิรวาทีผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดประยุรวงศาวาส ที่เคารพ พระเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการพระสงฆ์ที่เคารพทุกรูป เรียนท่านพลเรือตรี ณรงค์เอมีผู้บัญชาการหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขง ประธานในพิธีที่เคารพอย่างสูง ท่านหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการ ข้าโอกาสลูกพระธาตุหลานพระธรรมผู้ร่วมพิธีที่เคารพทุกท่าน ในลำดับต่อไปจะเป็นการประกอบพิธีฟังพระธรรมเทศนาและพิธีเวียนเทียนประจำคืนที่แปดของงานนมัสการพระธาตุพนมซึ่งตรงกับวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสามหรือเดือนสามเพ็ญ